สถ์วัดภูมินทร์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดน่านทำแบบล้านนาพระพุทธปฏิมากรก็กลางวันนะครับ สถูปพระเจดีย์พระมาลัยโปรดโลกผลของการทำบาป สวัสดีครับวันนี้ผมกันชาแนลอยู่ที่บริเวณวัดภูมินทร์อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ กับด้านนี้ทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับ วัดภูมินทร์อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ ทางด้านทิศตะวัน ตกแล้วก็มาทางด้านทิศเหนือนะครับ ทางด้านนี้ทางด้านทางขึ้น ตรง โบสถ์วัดภูมินทร์นะครับ ขึ้นไปกราบ พระนะครับ จุดตรงกลางมีองค์พระประธาน ทั้งสี่ทิศเลยนะครับ เป็นองค์พระพุทธ ปฏิมากรนะครับ ปางสมาธิ องค์พระพุทธปฏิมากรก็ หันหน้าไปทั้งสี่ทิศเลยนะครับ ฝาผนังบริเวณ ด้านในครับ รอบทุกสี่ทิศเลยนะครับฝาผนัง ต้นเสาก็ แบบล้านนา ตัวองค์ แบบล้านนาครับ ตรงนี้ด้านหลังพระอุโบสถ ก็เป็นทางขึ้นอีก ด้านหนึ่งเนาะ ครับผมถ่ายทางด้านทิศใต้นะครับ ด้านหลังของโบสถ์ ตรงนี้ก็จะมีลอดท้อง ขององค์พญานาค ผมก็จะเดินรอบๆโบสถ์ ลอด ส่วนหางขององค์พญานาคซึ่งอยู่ด้านหน้าของโบสถ์ ส่วนทางขึ้นก็จะเป็น ประตูทางเข้า ทั้งสี่ทิศเลยนะครับ ครับอีกมุมหนึ่งทางด้านทิศเหนือครับ สถูปพระเจดีย์พระมาลัยโปรดโลก เข้าไปดูด้านในนะครับ กลับด้านในของสถูปพระเจดีย์โปรดโลกนะครับ จะเป็น เกี่ยวกับ นรกนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณสองทุ่มนะครับ บริเวณด้านในของพระเจดีย์ มาลัยโปรดโลกนะครับ เป็นเรื่องเป็นเรื่องราวรูปปั้นเกี่ยวกับ นรก ผลของการทำบาปนะครับ จะมีหม้อกระทะตองแดงมีปีนต้นงิ้วมี หอกทิ่มแทง นี่ข้างบนก็จะเป็นพระมาลัย คลิปนี้ผมกันชาแนลวัดภูมินทร์อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ กันชาแนลขอบคุณมากฝากกดไลค์กดติดตามผมกันชาแนล สาธุครับ